สวัสดีครับ B6408749 ณัฐพล หลุ่งเป้านะครับ วันนี้จะมานำเสนอในหัวข้อโรงงานปรับปรุงคุณภาพน้ำของชุมชนนะครับ ประเภทของกระบวนการการปรับปรุงคุณภาพน้ำครับ แบ่งตามกระบวนการหรือกลไกในการบำบัดนะครับ ประกอบไปด้วย 4 แบบนะครับ คือระบบบำบัดน้ำเสีย 2 ทางชีวภาพ แล้วก็ 3 ทางเคมี 4 ทางกายภาพครับ การบำบัดน้ำเสียทางกายภาพนะครับ เป็นกระบวนการแยกสิ่งสกปรกออกจากน้ำด้วยวิธีการทางกายภาพนะครับ คือการดักขยะด้วยตะแกรงครับ การดักกรวดทราย แล้วก็การดักการตกตะกอนด้วยแรงโน้มถ่วงของโลกนะครับ ก็การแยกด้วยความหนาแน่น เช่น การกำจัดน้ำมันหรือไขมันนะครับ แล้วก็การกรองครับ การบำบัดน้ำเสียทางชีวภาพนะครับ เป็นการบำบัดน้ำเสียโดยใช้กลไกทางชีวภาพเป็นหลักครับ โดยใช้จุลินทรีย์ซึ่งจะกำจัดสารอินทรีย์เป็นหลักครับ และสารอนินทรีย์บางชนิดนะครับ มี 2 ประเภทนะครับ คือการบำบัดแบบใช้อากาศครับ การบำบัดแบบไม่ใช้อากาศครับ แล้วก็การบำบัดน้ำเสียทางเคมีนะครับ เป็นกระบวนการที่แยกมวลสารออกจากน้ำด้วยการใช้สารเคมีหรือหลักการทางเคมีนะครับ จะประกอบไปด้วยการปรับ pH การตกผลึก การสร้างและการก่อการรวมตะกอนนะครับ การฆ่าเชื้อโรคครับ แล้วก็การ oxidation reduction นะครับ การเปลี่ยนแร่ประจุครับ ขั้นตอนการบำบัดน้ำเสียนะครับ การบำบัดน้ำเสียขั้นเตรียมการนะครับ เป็นการกำจัดสิ่งเจือปนในน้ำที่มีขนาดใหญ่ เช่นเศษไม้ครับ พลาสติก กรวด และทรายครับ การกำจัดของเสียได้ 25% นะครับ มีประโยชน์คือป้องกันอุปกรณ์เสียหายครับ เช่นตะแกรง เครื่องแยกกรวดทรายนะครับ การบำบัดส่วนใหญ่เป็นกระบวนการทางกายภาพครับ 1นะครับ การบำบัดขั้นเตรียมการนะครับ ตะแกรงนะครับ มีหน้าที่ดักและกำจัดขยะที่มีขนาดใหญ่ เพื่อป้องกันการอุดตันของท่อนะครับ และป้องกันอุปกรณ์เสียหายนะครับ ระยะห่างของช่องท่อมีขนาด 6 มิลลิเมตรนะครับ ความเร็วของน้ำผ่านตะแกรงมากกว่า 0.3 มิลลิเมตรต่อวินาทีนะครับ ความเร็วน้ำผ่านตะแกรงไม่ควรมากกว่า 1.0 เมตรต่อวินาทีครับ ออกแบบให้มีความเอียงสะดวกต่อการทำความสะอาดนะครับ การแยกกรวดทรายนะครับทำหน้าที่กำจัดสารแขวนลอยหนัก เช่นกรวดทรายเมล็ดพืช ป้องกันการอุดตันของท่อและการตกตะกอนในถังบำบัดของการบำบัดน้ำชั้นที่2ครับทำให้ปริมาตรการทำงานของน้ำลดลงครับ และป้องกันอุปกรณ์สึกหรอด้วยนะครับ ถังปรับเสมอนะครับถังปรับเสมอ อีคูโอ้ยอะไรวะนะ ไม่ได้เป็นกระบวนการการบำบัดโดยตรงครับ แต่มีหน้าที่ลดความแปรผันของอัตราไหลและคุณภาพน้ำเสีย ก่อนเข้ากระบวนการต่อไปครับทำให้สามารถควบคุมระบบได้ง่ายขึ้น ถ้าเป็นระบบรวบรวมน้ำเสียแบบท่อระบายรวมมักมี ภาระอินทรีย์แปรผันไม่มาก ก็อาจไม่จำเป็นต้องใช้ EQ Tank นะครับ มาตรวัดการไหลนะครับ มาตรวัดการไหลไม่ได้ทำการบำบัดน้ำเสียโดยตรง แต่ วัดอัตราการไหลเข้าหรือออกนะครับ จากกระบวนการต่างๆ ที่มีความสำคัญ ในการตรวจสอบนะครับ ประสิทธิภาพและการควบคุมการทำงานของ ระบบ มาตรวัดการไหลที่นิยมใช้ในกระบวนการบำบัดมีหลายชนิดนะครับ เช่นฝายน้ำล้นครับ การบำบัดเบื้องต้นขั้นเบื้องต้นนะครับ มีจุดประสงค์หลักเพื่อกำจัด อนุภาคอินทรีย์หรือน้ำมันไขมันก่อนน้ำเข้า น้ำออก เป็นการลดภาระการบำบัดและเพิ่มประสิทธิภาพการบำบัดของกระบวนการบำบัดขั้นที่2ครับ ส่วนใหญ่มักเป็นกระบวนการทางกายภาพครับ ถ้าน้ำมี SS และ BOD ต่ำนะครับ หรือการบำบัดขั้นที่ 2 มีความสามารถบำบัดสารอินทรีย์ในรูป SS ได้เพียงพออยู่แล้ว อาจไม่จำเป็นต้องมีการบำบัดขั้นต้นก็ได้ครับ 3นะครับการบำบัดขั้น 2นะครับ มีจุดประสงค์หลักเพื่อ กำจัดสารอินทรีย์ในน้ำเสียนะครับ ซึ่งเป็นกระบวนการทำงาน ชีวภาพนะครับ โดยใช้จุลินทรีย์ย่อยสลายสารอินทรีย์และสามารถแบ่งได้หลายประเภทตามปฏิกิริยาชีวเคมีนะครับ คือแอโรบิก แอนแอโรบิกแล้วก็ facultative แล้วก็การหมักนะครับ การบำบัดขั้นสูงนะครับ เป็นการปรับปรุงคุณภาพน้ำทิ้งจากการบำบัดขั้น2นะครับ เพื่อนำน้ำทิ้งดังกล่าวกลับไปใช้ประโยชน์ต่อไปครับ เพื่อลดผลกระทบต่อแหล่งน้ำรับที่มีความเสี่ยงต่อการเกิดปัญหามลพิษเช่น Algae Bloom แล้วก็ Eutrophication นะครับ แบ่งตามกรณีได้ดังนี้ครับ การบำบัดจัดธาตุอาหารนะครับ การนำน้ำทิ้งกลับไปใช้ประโยชน์ครับ ข้อพิจารณาในการเลือกกระบวนการปรับปรุงคุณภาพน้ำนะครับ ควรอยู่ใกล้กับทางเข้าหลักของโรงบำบัดนะครับ เพื่อให้ผู้ที่มาติดต่อสามารถหาได้ง่ายครับ อาคารซ่อมบำรุงและอาคารเก็บควรอยู่ใกล้บริเวณที่มีเครื่องจักรครับจำนวนมาก เพื่อขนย้ายสะดวกและต้องมีพื้นที่เพียงพอต่อการขนย้ายและซ่อมบำรุงครับ ควรจัดให้มีถนนเข้าออกได้อย่างสะดวกครับ ขอบคุณครับ